สวัสดีค่ะทุกคน พ้อกับป้าจุ๊บ ชาแนล คนกาฬสินธุ์ คือเก่าคือเดิมจ้า อยู่หม่องเก่านี่ล่ะจ้า แดดฮ้อนๆ ค่ะทุกคน แต่ว่าป้าจุ๊บกะมานั่งหลบฮ่มอยู่ใต้ต้นโมกเนาะ กะมื้อนี้คลิปนี้จะเว้าเรื่องฝรั่ง สาวพาฝรั่งไปเที่ยวบ้าน สุดท้ายเจอสาวข้างบ้านฉก อันนี้เรื่องจริงเด้อทุกคน เรื่องจริง แล้วก็ให้ระวังคัก ให้ระวังคักๆ คนไทบ้านน่ะ ตัวดีคักจ้า เรื่องมันมีอยู่ว่า เรื่องมันเป็นจั่งซี้จ้าทุกคน ป้าจุ๊บรู้จักกันกับคนในหมู่บ้านเนาะ คนในหมู่บ้านป้าจุ๊บนั่นล่ะ บ้านเดียวกัน ตำบลเดียวกันจ้า นางไปเจอฝรั่งเนาะ เจอฝรั่งที่ภูเก็ต นางพาฝรั่งไปเที่ยวบ้าน ไปแนะนำให้กับคนโน้นคนนี้รู้จัก แล้วก็ครอบครัวเนาะ ก็ประมาณว่าอยากอวดนำนั่นล่ะจ้า ว่าตัวเองมีแฟนเป็นฝรั่งจ้าทุกคนค่ะ บัดทีนี้ฝรั่งเปย์เด้จ้า ฝรั่งเปย์ อันนี้คือมาเปย์อยู่บ้านเฮาเนาะ แต่ว่าบ้านเขา อยู่บ้านเขา เมืองนอกเขา บ่รู้คือกันว่าฐานะเขาเป็นจั่งใดเนาะ แต่ว่าสาวคนนี้ลาวพาฝรั่งมาบ้านเนาะ ฝรั่งนี่เปย์จ่ายหนักค่ะทุกคน จ่าย อยากได้หยังก็พาไปซื้อ ซื้อข้าวซื้อของให้คนในครอบครัว ให้พ่อให้แม่ เปย์บ่อั้นจ้า ให้พี่น้องแบบ ให้พี่น้องเนาะ ผู้ใดมาหาฝรั่งก็เลี้ยงดูปูเสื่อจ้า เลี้ยงดูปูเสื่อ แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งก็เข้ามาในจังหวะนี้พอดีจ้าทุกคน สาวคนนี้ก็เลยได้แนะนำให้ฝรั่งรู้จักกับผู้หญิงคนนี้ว่าเป็นเพื่อนเธอ แต่ว่าบ่แม่นเพื่อนสนิท หมายถึงว่าคนรู้จักกันในบ้าน ในหมู่บ้านนั่นล่ะจ้า ผู้หญิงคนนี้ก็มานั่งดื่มกินด้วยค่ะทุกคน มานั่งดื่มกินด้วยเนาะ ก็บ่รู้จั่งใดล่ะจ้าทุกคน ทำไปทำมานางก็เลยเป็นแขกประจำของบ้านนี้ ก็ไปมาหาสู่บ้านนี้อยู่ตลอด แล้วก็ได้รู้จักมักจี่กับฝรั่งคนนี้ไปด้วยเนาะ ความที่นางเป็นคนเฟรนลี่เนาะ เข้ากับคนได้ง่าย ฝรั่งก็โอเค ง่ายๆ เข้ากับคนได้ง่ายเหมือนกัน แล้วเรื่องมันก็เกิดขึ้นค่ะทุกคนคะ ไม่คิดว่า เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ แต่มันก็เกิดขึ้นจริงๆ ค่ะทุกคนคะ น้องผู้หญิงที่ป้าจุ๊บรู้จักเนี่ย นางไปเที่ยวในตัวเมืองเนาะ โดยที่ไม่ได้พาแฟนฝรั่งไปด้วย เอาเรื่องจริงนะทุกคน แล้วก็เป็นข่าวในหมู่บ้านเขาซากันตึมเลยจ้ะเขาซากันตึม นางไปเที่ยวในตัวเมืองโดยที่ไม่ได้พาฝรั่งไปด้วยใช่ไหมล่ะทุกคน ฝรั่งอยู่บ้าน ฝรั่งอยู่บ้านเนาะ ผู้หญิงคนเนี้ย คนที่แบบเข้านอกออกในได้อยู่ตลอดเนาะ ก็แวะมาบ้านหลังนี้ มาหาผู้หญิงนี่แหละจ้าแต่ว่าบังเอิญน้องผู้หญิงเขาไม่อยู่เขาไปกาฬสินธุ์ไปในตัวเมืองเนาะ อยู่แต่ฝรั่ง อยู่แต่ฝรั่ง ฝรั่งก็เลยชวนผู้หญิงเนี่ย เข้าไปนั่งคุยในบ้าน ผู้หญิงคนนี้ก็คิดว่า คงจะไม่มีอะไรหรอก เพราะว่ารู้จักกันอยู่แล้วอย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ยเข้าไปเนี่ย เข้าไปในบ้านน่ะ ไม่ได้นั่งคุยกันเฉยๆนะทุกคน นั่งดื่มกันด้วย นั่งดื่มเบียร์ นั่งดื่มเบียร์ ดื่มเหล้าอะไรประมาณนี้ ให้เดาเอานะฝรั่งก็ชอบดื่มเบียร์มากกว่าเหล้าป้าจุ๊บเดาเอานะเนี่ย แต่ว่าไม่ได้ถามน้องเขาหรอก แต่ว่าจุ๊บเดาเอาเนาะน้องเขาบอกแต่ว่าเขานั่งดื่มกัน โดยปกติแล้วฝรั่งเขาจะดื่มเบียร์มากกว่าเหล้าใช่ไหมคะทุกคน แล้วฝรั่งชอบเบียร์ไทยเนี่ยมากที่สุดก็คือลีโอ แต่แถวบ้านนอกเราเนาะบ้านนอกที่กาฬสินธุ์ส่วนมากก็จะขายพวกเบียร์ช้างแหละทุกคนเบียร์ช้างมากกว่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ป้าจุ๊บเดาเอาเดาเอาค่ะทุกคนว่าน่าจะเป็นไม่สองอย่างนี่แหละ ไม่ลีโอก็เบียร์ช้างนี่แหละจ้ะเขาสรุปก็คือว่าเขาก็ดื่มกันจนเมานะทุกคน แล้วผู้หญิงก็ยังไม่กลับจากกาฬสินธุ์เนาะดื่มกันจนเมา สุดท้ายสองคนเนี่ยไปมีอะไรกันในห้อง ทุกคนคะมันเกิดขึ้นได้ยังไง อันนี้ป้าจุ๊บเดาเอาก็คงจะเกิดจากความเมานั่นแหละเนาะผู้หญิงน้องที่ป้าจุ๊บรู้จักเนี่ยกลับมาจากกาฬสินธุ์ค่ะทุกคน นางเจอโป๊ะโป๊ะแตกเลย เจอโป๊ะโป๊ะเลย นางเจอโป๊ะโป๊ะเลยทำใจไม่ได้ค่ะ ก็คุยเลยค่ะ คุยเลยค่ะ กับผู้หญิงแล้วก็แฟนตัวเองฝรั่งเนี่ยนะว่า มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงในบ้านของฉันในเตียงของฉันในที่นอนของฉัน ฝรั่งเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรค่ะ เงียบอย่างเดียว เท่าที่ป้าจุ๊บฟังมาจากน้องผู้หญิงเนาะฝรั่งเงียบอย่างเดียวไม่ได้พูดอะไรเลยผู้หญิงที่มาหาฝรั่งนะก็โบยไปทางฝรั่งว่าฝรั่งชวนดื่มชวนกิน ชวนดื่มเบียร์แล้วมันก็เมาด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็คงจะไม่มีสติด้วยกันอย่างเงี้ยจ้าทุกคน ผู้หญิงก็บอกว่าฝรั่งชวนเข้าไปในห้อง ด้วยความเมานางก็เลยเข้าไปด้วยนางบอกอย่างเงี้ย เพื่อนน้องที่ป้าจุ๊บรู้จักเขาก็ ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ ก็ประมาณว่าเบิดคำสิเว้านั่นล่ะจ้าทุกคน เบิดคำสิเว้าเนาะ ในความที่ผู้หญิงคนนี้เฮ็ดจั่งซี้ แล้วก็สามีฝรั่งเธอเฮ็ดจั่งซี้กับเธอพร้อมแหมจ้า นางไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ถามฝรั่งตรงๆ ว่า เธอจะจัดการยังไง ปรากฏว่าฝรั่งบอกว่า ไม่รู้ฝรั่งติดอกติดใจผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่าเนาะ ป้าจุ๊บก็ไม่รู้นะ ฝรั่งบอกว่า ฝรั่งจะออกจากบ้านนี้ จะไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นค่ะทุกคน คือเขาคงจะคุยกัน คือรู้จักกันมาก่อนน่ะ หมายถึงว่าด้วยความที่ผู้หญิงเข้านอกออกในบ้านหลังนี้อยู่แต่ได้ตลอดเนาะทุกคน เขาอาจจะได้คุยกันบ้างแล้ว แต่ว่าอาจจะมีอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ป้าจุ๊บไม่รู้ แต่ว่าความที่เขาได้คุยกันเนี่ย อาจจะทำให้เขาปิ๊งปิ๊งกันก็ได้ใช่ไหมล่ะทุกคน คือผู้หญิงน้องที่ป้าจุ๊บรู้จักเนี่ย อาจจะไม่ได้อยู่กับสองคนนี้ตลอดเวลาใช่ไหมล่ะ ความอะไรที่แบบผู้หญิงเนี่ย friendly เนาะ เป็นแบบเข้ากับผู้คนได้ง่ายเนี่ย อาจจะไปอ่อยผัวนางก็ได้ อย่างเงี้ย เอาความคิดของป้าจุ๊บนะคะทุกคน ป้าจุ๊บคิดอย่างนี้นะ มันถึงได้ ฝรั่งถึงได้มีจิตใจกับคนเนี้ย รถมาค่ะ เอาเล่าต่อนะคะทุกคน ฝรั่งบอกว่าจะออกจากบ้านน้องที่ป้าจุ๊บรู้จักเนาะ ไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นค่ะทุกคน น้องผู้หญิงตกใจเหมือนกันนะ ตกใจเหมือนกันนะ นางก็โอเคค่ะ ให้ไปค่ะ เดี๋ยวเราคุยกันใหม่นะคะทุกคน มีคนมา เดี๋ยวมาเล่าค่ะ